อินทรีย์ห้าพละห้าเป็นกำลังในการปฏิบัติให้เข้าถึง ธรรมได้ง่ายขึ้น คำว่า อินทรีย์ห้าก็คือความเป็นใหญ่ห้าอย่างนั่นเองนะคะ ศรัทธาอินทรีย์สตรินทรีย์ เป็นศรัทธาที่มีความเป็นใหญ่ในศรัทธา ศรัทธาก็คือสัมมาทิฏฐินั่นเองนะคะ เป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อมั่นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นจริงแท้แน่นอน อิสระจากทุกข์นั่นเองนะคะ เชื่อมั่นนะคะ มั่นใจเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ สัมมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบเป็นศรัทธานะคะ เป็นความเป็นใหญ่เลย มาอันดับแรกเลย จะไม่งอนแง่นคลอนแคลนเลยศรัทธาในคำสอน คำสอนที่พระพุทธองค์ประทานก็คืออานาปานสตินั่นเอง เมื่อเรามีศรัทธานะ ในลมหายใจแล้วเนี่ย มันมันจะอยู่ตรงไหนมันก็ศรัทธานะ มันจะมีอะไรมาทำให้เรานะขาดศรัทธามันก็จะไม่งอนแง่นคลอนแคลนนั่นเอง ผู้ที่มีศรัทธาอย่างนี้เนี่ยเข้าสู่จิตนะอริยะได้ง่ายขึ้น นะในเมื่อศรัทธาในอินทรีย์ศรัทธาสตรินทรีย์ศรัทธาสตรินทรีย์ ความเป็นใหญ่ของ นะความเชื่อนั่นเอง ว่าจะต้องปฏิบัติอานาปานสติเท่านั้นจึงจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ อันนี้จะทำให้นะครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ การเข้าถึงธรรมครึ่งหนึ่งแล้วนะ พอเรามีศรัทธาแล้วก็เริ่มมีสติเข้ามา สตินี่ก็ความ เป็นใหญ่นะคะ ตั้งอกตั้งใจแน่วแน่จะไม่เผลอเลอนั่นเอง จะมีสติคือ มันศรัทธาก็อยู่ในใจอยู่แล้วนะ สติก็อยู่ที่ใจ เมื่อทั้งสองอย่างนะคะ มาทำงานร่วมกันนะคะ นะ ทั้งศรัทธาอินทรีย์นะคะ และทั้งสติ นะความเป็นใหญ่ในความเชื่อมั่นและความเป็นใหญ่ในสติมันก็จะพาให้เรานะคะ ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ มันมีความเชื่อมันมีความรักความศรัทธาแล้วเนี่ย มันจะตั้งใจนะคะ สติจดจ่ออยู่ตรงนั้นเองนะจะเชื่อมั่นในลมหายใจว่าจะต้องประพฤติปฏิบัติตรงนี้แล้วจะต้องบรรลุพ้น นะคะ จากนั้นก็จะตามมาก็คือ สมาธินะคะ พอเรามีสมาธิ ก่อนที่จะมีสมาธิคือมีวิริยะนั่นเองนะศรัทธาสติวิริยะ เราก็เริ่มมีความเพียรแล้วนะคะพอเราศรัทธาเชื่อมั่นในคำสอน แล้วก็มีสติจัดจิตจดจ่อในการที่จะทำอานาปานสติ นะ มาเริ่มทำสมาธินะคะ มาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้ม อยู่ตลอดเวลาทำวนไปวนมานั่นแหละ มีสติอยู่กับลม สัญญาอยู่กับลม มีลมเป็นวิหารธรรม เป็นความเพียรที่มีประโยชน์มากมาย เป็นสัมมาประธานสี่ทีเดียวความเพียรนี้นะคะ นะความเพียรตัวนี้นะพอเรามีศรัทธาเป็นใหญ่สติเป็นใหญ่ความเพียรเป็นใหญ่จะทำให้เราเกิดสมาธินั่นเอง พอเรามีความเพียรนะคะที่จะนั่งทำอานาปานสติสูดลมกลักลมปล่อยลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลม นะจะเป็นไหนก็แล้วแต่ก็อยู่กับลมนี่แหละมันจะเกิดสมาธิตั้งมั่นจิตจดจ่ออยู่ตรงนั้น มันจะทำให้เกิดปัญญาขึ้นมานะคะมันจะทำให้เกิดปัญญาขึ้นมา พอเรา ปัญญานี่คือมันเป็นวิธีที่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นสติปัญญาญาณเป็นสติที่อยู่ในนะร่างกายอยู่ในจิตในใจไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นนะคะเวทนานั่นแหละใช้ปัญญาแก้ไขได้ เมื่อเราปฏิบัติมาแล้วนะ นะมันเกิดเวทนาเนี่ยเราจะมีสติปัญญาในการแก้ปัญหานั่นเองถ้าเราไม่มีปัญญามันจะทำให้เราทุกข์ แต่ถ้าเรามีปัญญาแล้วมันจะไม่เป็นทุกข์มันจะเห็นทุกข์นั่นเอง เพราะว่าคำสอนก็บอกว่าต้องปฏิบัติให้เห็นทุกข์เกิดสติปัญญาตรงนี้นะคะ ศรัทธาเป็นใหญ่ นะสติเป็นใหญ่ความเพียรเป็นใหญ่สมาธิเป็นใหญ่ ปัญญาย่อมปรากฏนะคะปรากฏให้เห็น มันจึงทำให้การปฏิบัตินั้นนะเข้าถึงธรรมได้ง่ายขึ้นนั่นเอง มันก็จะ เพิ่มเป็นสองเท่านะคะในเมื่อความเป็นใหญ่ใน นะศรัทธาสติสมาธิวิริยะ ปัญญาแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นพละห้าพละห้าคือกำลังเป็นสองเท่าเลย ในเมื่อเรามีความเป็นใหญ่คือตั้งอกตั้งใจในการสร้าง นะศรัทธาสติ วิริยะสมาธิปัญญาเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นสองเท่าในพละห้าอันนั้นก็เป็นแรงหนุนเลยนะคะแรงหนุน ในเมื่อความศรัทธาเป็นใหญ่มีแรงหนุนอีกก็จังสองเท่าเลยนั่นเองนะคะมัน นะส่งเสริมให้เราเกิดศรัทธาแก่กล้ายิ่งยวดเลยในการสร้างบารมี จากบารมีธรรมดาก็จะเข้าสู่อุปบารมีเข้าสู่ปรมัตถบารมีนั่นเองบารมีสามระดับนะคะคือปรมัตถบารมี เป็นสามสิบทัศเลยผู้ ผู้ปฏิบัตินะเมื่อมี นะอินทรีย์ห้าพละห้าตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะส่งเสริมให้เข้าสู่ธรรมได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เวทนาอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่กลัวแล้วนะคะมันเห็นเป็นเรื่องที่ว่า อ่าเป็นเรื่องดีที่สุดเลยเขาเพราะว่าเวทนานั้นมันเกิดแล้วมันจะดับไปนั่นเอง สัญญาต่างๆที่ผุดขึ้นมาขณะปฏิบัติมันก็จะดับไปนั่นเองนี่แหละเป็นปัญญานะคะเป็นปัญญา ทั้งอินทรีย์ห้าพละห้าในด้านปัญญามันจะทำให้เราไม่โอดโอยนะคะไม่กลัวความเจ็บปวดไม่กลัวความคลั่นเนื้อคลั่นตัวความเจ็บปวดอะไรขึ้นมาความเสียดแทงความบีบคั้นทุกข์ทรมานมันก็จะผ่านไปได้ง่ายขึ้นเมื่อเรามีอินทรีย์ห้าพละห้านั่นเองนะคะ ศรัทธาพละ สติพละ วิริยะพละ สมาธิพละ ปัญญาพละ มันจะเป็นสองเท่าสองเด้งเลย นะส่งเสริมให้เกิดปรมัตถบารมีนั่นเองนะคะขณะปฏิบัติเนี่ยต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพันยอมตายกับความเจ็บปวดนะคะเจ็บตรงไหนอะไรเกิดขึ้นตรงไหนยอมนะคะยอมยอมรับความจริงนะคะคืออุเบกขาวางเฉยหรือยิ้มให้มันนั่นเองนี่แหละลูกจะเข้าสู่ความนะอิสระของจิตหรือบรรลุธรรมนั่นเองนะคะเพราะว่ากิเลสมันจะดับไปง่ายกิเลสดับง่ายมันจะเข้าสู่ความอิสระของจิตเพราะว่ากิเลสที่หุ้มอยู่มันจากไปแล้วจะทำให้เราเบากายเบาใจเบาเนื้อเบาตัว โรคทางร่างกายก็หมดไป นะโรคทางจิตก็หมดไปจิตจะเข้มแข็งแก่กล้านั่นเองนะคะ จึงทำให้เราสู่การบรรลุธรรมได้ง่ายขึ้นนะขอให้เป็นกำลังใจนะคะคลิปนี้ นะสร้างนะสร้างความศรัทธานะคะอินศรัทธาด้าน อินทรีย์ศรัทธา นะคะอินทรีย์สติ นะอินทรีย์วิริยะอินทรีย์สมาธิ อินทรีย์ปัญญา แล้วพละ ห้าที่ความเป็นใหญ่ มันก็จะตามมาก็คือศรัทธาพละ สติพละ วิริยะพละสมาธิพละ แล้วก็ปัญญาพละนั่นเอง มันจะเป็นแรงหนุนแรง ส่งเสริมนะคะ เป็นตบะ เป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งนั่นเองนะคะให้เกิดสติปัญญาญาณที่เราได้รับพรจากครูบาอาจารย์เป็นประจำก็คือตรงนี้เองนะคะ มันเป็นกำลังจิตกำลังใจกำลังเจโตนะคะอินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ย เพราะว่าสมถะเราก็แก่กล้านะคะ นะวิปัสสนาเราก็แก่กล้านั่นเองมันจะต้องไปควบคู่กันนะคะควบคู่กันไป จึงจะทำให้การปฏิบัติธรรมนั้นเข้าสู่เป้าหมายก็คือ กิเลสดับ เห็นกิเลสตนเองแล้วก็กิเลสดับไป เกิดนิโรธขึ้นไปนั่นเอง ทุกข์เราเห็นแล้วนะคะสมุทัยเราก็ละแล้วมันจึง นะทำให้กิเลสดับนะหรือนิโรธ พอเข้าสู่นิโรธเสร็จแล้วมันกลับมาสู่จิตใหม่ นะจากปุถุชนเข้าสู่จิตอริยชนนั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาเราปฏิบัติเนี่ยบางทีมันจะมีวูบมันจะมีลืมเนื้อลืมตัวไปนะคะ เนี่ยหรือว่าสลบไปบางทีก็มีความรู้สึกว่านะตายไปเลยนี่นะมันจะอาจจะมีการระเบิดของสมองของหัวของความรู้สึกข้างในนะคะมันไม่ได้เสมอระเบิดให้คนอื่นรู้แต่ว่าเรารู้ด้วยตนเอง หูระเบิดเหมือนมีคนมาตบหูเหมือน ตาเราดับนะคะเหมือนมีคนยกคัดเอานะคะคือดวงอาทิตย์ในโลกนี้ไม่มีเลยนี่แหละดวงอาทิตย์ในระบบจักรวาลไม่มีเลยมันจะมืดไปเนี่ยเสียงมันก็จะหายไปนะลมหายใจก็หายไปนี่แหละความรู้สึกทุกอย่างมันจะดับสนิทนะสลบดับนะคะ แล้วมันจะทำปฏิกิริยากระบวนการนั่นแหละเรียกเขาเรียกว่านิโรธคือกิเลสดับนั่นเองนะคะพอมันกลับมาขันธ์ห้าหรือมันฟื้นมาเนี่ย มันมันรู้สึกเนื้อสึกตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะเห็นตนเองเป็นคนแปลกหน้าเปลี่ยนใจเลย ไอ้ที่ทุกข์ทรมานก่อนจะที่จะสลบดับก่อนที่จะวูบไปเนี่ยมันทุกข์มากมายปางตายนั่นนะแล้วมันก็ตายไปจริงๆแล้วฟื้นมาใหม่เนี่ยมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเข้าสู่จิตอริยะนั่นเองนะคะเขาเรียกว่า ตายข้ามโคตร นิโรธข้ามโคตรนะคะข้ามโคตรปุถุชนเข้าสู่อริยชนเปลี่ยนนามสกุลเลยนะคะนี่แหละลูกทุกคนมีสิทธิ์ถ้าตั้งอกตั้งใจอยู่กับ นะคะลมหายใจแล้วมันจะเกิดทุกเวทนามากมายทุกแสนสาหัส นะคะมันเกือบตายเกือบตายเรายอมตายมันนะคะมันเกือบตายนั่นน่ะเรายังไม่กล้าตายแต่ถ้าเห็นแล้วยอมตายมันก็จะวูบไปมันก็จะตายไปมันก็จะ อ่าคือต้องข้ามให้ได้นั่นเองนะคะมี ต้องอาศัยอินทรีย์ห้าพละห้านี่เอง ลูกจึงจะข้ามนะคะข้ามเวทนาตัวนี้เพราะว่ามันจะ มันใจจะขาดนะคะมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานมันบีบคั้นบางทีอธิบายไม่ได้เลยว่าทำไมทุกข์ขนาดนี้ นะพอมัน นั้น ผ่านความนิโรธขึ้นมาเนี่ยเพราะก่อนจะนิโรธกิเลสดับเนี่ยมันจะพบความทุกข์ทรมานนะในโลกนี้นี่บรรยายยากเหลือเกินนะคะความทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจนั่นเอง พอเจอทุกข์แล้วทุกข์มันดับไปนะคะ เกิดนิโรธกิเลสมันดับไปเพราะกิเลสมันจะจากเราไปเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นทุกข์ก่อนนั่นเองพระพุทธองค์จึงบอกว่าปฏิบัติแล้วให้เห็นทุกข์ ถ้าเห็นทุกข์แล้วกิเลสดับไปแล้วเราก็เข้าสู่ นะสมุทัยแล้วก็ละเลยไม่สร้างกิเลสใหม่นั่นเองสมุทัยคือการสร้างสังขารหรือกิเลสใหม่ กิเลสเก่ามันดับไปแล้วมันนิโรธไปแล้วกิเลสใหม่แล้วก็ไม่สร้างก็คือไม่คิด ไม่คิดปรุงแต่งนั่นเองนะคะไม่สร้างสังขารใหม่ อย่าอยู่กับสติปัฏฐานสี่ตลอดเวลา นะก็จะเข้าสู่ กำลังวังชาอินทรีย์ห้าพละห้า ก็จะทำให้เราเห็นนะคะเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็เข้าสู่ทางอริยมรรคมีองค์แปดนะคะเห็นทางเดินว่าอ๋อ ต้องเดินทางเส้นนี้จริงๆจึงจะเข้าสู่ นะความอิสระของจิตนะคะ กันนะคะก็คือเรียนเรื่องอริยสัจสี่นะคะผ่านพ้นไปทำให้เราบรรลุธรรมเพราะอริยสัจสี่นั่นเองนะคะ เรา อันไหนเป็นทุกข์พอเรียนรู้แล้วปฏิบัติแล้วก็เห็นทุกข์ ทุกข์มันดับไป นะคะสมุทัยเราก็ละแล้วนะคะไม่ไม่สร้างทุกข์ขึ้นมาอีก ทุกข์ดับไปทุกข์เก่าดับไปทุกข์ใหม่ก็ไม่สร้าง สมุทัยคือทุกข์ใหม่กิเลสใหม่สังขารใหม่เราก็ไม่สร้างขึ้นมาเพราะว่าเราเกาะลมหายใจอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นั่นแหละ พอมันนิโรธไปแล้วคือกิเลสดับไปแล้วนะคะ ความชั่วทั้งหลายดับไปแล้วความเป็นตัวตนของเราดับไปแล้วจิตของเรายอมรับความจริงเป็นจิตที่มีสติปัญญาญาณนะคะมีดวงตาเห็นธรรม จิตโชติช่วงชัชวาลนั่นเองจึงเข้าสู่ทาง นะเดินสายทางอริยมรรคมีองค์แปดต้องเดินทางต่อไปจนกว่าจะหมดลมนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเรานิโรธแล้วกลับมาแล้วเราก็ไม่ทำอะไรก็ยังทำชั่วอยู่ก็ไม่ใช่ก็สร้างสังขารใหม่ นะพอเราเห็นแล้วอย่างเงี้ยเกิดปัญญาเห็นชอบแล้วเนี่ยมันก็จะเดินทางตามสายอริยมรรคมีองค์แปดจนถึง สัมมาสมาธินั่นเองนะคะก็คือมีสมาธิอยู่กับสติอยู่กับฌานหนึ่งสองสามสี่ตลอดเวลามีสัมมาสติก็คือมีสติอยู่ในฐานทั้งสี่ตลอดเวลาจนหมดลมนั่นเองอยู่กับลมหายใจปลอดภัยแน่นอนค่ะนะคะเพราะว่าเราสร้างอินทรีย์ห้าพละห้าขึ้นมาให้แก่กล้านะคะอินทรีย์ห้าพละห้าแก่กล้าแล้วก็เข้าสู่การบรรลุธรรมได้ง่ายขึ้นค่ะ